ครับวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการกดยืนยันสิทธิ์เราชนะในแอปเป๋าตังกันนะครับ สำหรับท่านไหนเนาะที่เราตรวจสอบแล้วว่าตอนนี้เราได้รับสิทธิ์เราชนะนะครับ ซึ่งในวันที่ สิบแปด นี้จะเป็นการรับสิทธิ์ในวันแรกนะ ซึ่งแอปเป๋าตังเนี่ยเวลาเรากดเข้าไปก็จะมี G Wallet แบบนี้นะครับ อพอกดเข้าไป G Wallet ปุ๊บนะครับ จะมีโลโก้เราชนะตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์แบนเนอร์เราชนะนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเอารูปตัวนี้ให้ดู นะครับ นี่ตัวนี้เป็นโลโก้ตัวนี้ของเราชนะนะครับ ให้เรากดเข้าไปโลโก้ตัวนี้นะครับ จากนั้นจะเป็นข้อตกลงเงื่อนไขนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดในการยอมรับข้อตกลงนะครับ ซึ่งเขาก็จะเขียนรายละเอียดไว้ชัดเจนเลยว่า เมื่อเรากดยอมรับสิทธิ์แล้วเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ให้อ่านรายละเอียดด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเขาจะให้เราระบุจังหวัดที่เรา จะรับสิทธิ์นะ ซึ่งตอนนี้ท่านอยู่จังหวัดไหนก็กดรับสิทธิ์จังหวัดนั้นใส่จังหวัดเข้าไปนะครับ พอเรากดจังหวัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดยืนยันนะครับ เป็นยืนยันจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบันของเรานะครับ ที่เรากดรับสิทธิ์เนาะ นะครับ พอเรากดยืนยันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าหลักของเราชนะแบบนี้ ก็ถือว่าไม่ยากนะครับ อันนี้คือการกดยืนยันนะนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ในกรณีเราจะใช้สิทธิ์ล่ะทีนี้ ก็กดเข้าไปที่แบรนด์เหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยจะมี คิว อาร์ code นะครับ เพื่อใช้สิทธิ์ นะครับ เราก็เอาไปส่องอยู่ ตรงแอปถุงเงินของร้านค้าสมมติว่าเราซื้อของอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ร้านค้าเขามีแอปถุงเงินเขาก็กดหนึ่งร้อยบาท สร้าง คิว อาร์ code ขึ้นมาแล้วก็กดส่องนะครับ พอส่องปุ๊บก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวแอปเนี่ยมันจะให้เรายืนยันโดยการกดรหัสแอปเป๋าตังเพื่อยืนยันการจ่าย นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หลังจากกดยืนยันก็เช็คว่าเงินที่เราเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถเช็คได้ประมาณนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ